สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชงโปรตีนนะคะ แต่ว่าเราจะเอาอะโวคาโดมาอวดกันก่อน อันนี้อะโวคาโดนะคะ ซื้อมา4ใบนะคะ4ลูก แล้วก็เช็คว่าอันไหนที่มันทานได้ อันนี้นิ่มๆนิดนึง อันนี้ยังแข็งอยู่ต้องบ่ม อันนี้นิ่มนิดนึงนะคะ ลูกนี้ ยังนิ่มอยู่ แต่ว่าเอามาผ่าดูก่อนว่ามันสามารถทานได้ไหม นะคะ ถ้าอันนี้น่าจะได้นะคะ โอ้ โอ้ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ไป แล้วก็จะมาชงตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าโปรตีนทานยากนะคะ เราก็จะเอามามิกกันกับ อะโวคาโดนะคะ ซึ่งอะโวคาโดก็มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบนะ พอเรามีอะโวคาโด ตัวนี้ โปรตีนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวชอบ นมอันนี้ นะคะ ก็จะเอา 3 อย่างมารวมกันแล้วก็ปั่น นะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะคะ วัตถุดิบให้พร้อมสำหรับการปั่นนะคะ อันนี้โถปั่นของเรานะคะ โอ้ยลืมอีกแล้วจ้ะ ต้องปั่น ต้องเตรียมให้พร้อม ต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับการทำนะคะ แกะอะโวคาโดไป อย่างนี้นะคะ ปุ๊บ 1 ชิ้น ลูกหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำลูกหนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยว แกะก่อน นี่นะคะ แกะง่ายมาก ถ้าลูกมันงอมเยอะๆ สุกเยอะๆ มันก็จะแกะง่ายนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ นี่แหละ ปุ๊บ ใส่ไป ไป ตึ๊ด ใส่ไป แกะง่ายมาก โยนทิ้งไปตรงนั้น นี่นะคะ หรือ one more หรือ one more ดูนะ เป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่โปรตีนไป โปรตีนเราจะใส่4ช้อนนะคะ สำหรับทาน2ท่าน 1ใส่ไป 2ใส่ไป 3ใส่ไป 4ใส่ไป โอเค ครบ4ช้อนนะคะ แล้วเราก็ ใส่นมค่ะ ใส่นมตัวนี้นะคะ ตักไป ใส่นมไปเลยนะคะ ไข่2เป็นอาหารมื้อเช้า ที่สายๆหน่อย เพื่อสุขภาพ เราจะใส่มิกกับอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ใส่ไป แต่ว่า ชอบแบบนี้นะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเอง นะคะ ต้องดูแลกัน <laughs> ต้องดูแลกันหน่อยสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้จะต้องดูแลเองจ้า แล้วเราก็เอามาปั่นนะคะ เครื่องปั่นนี่ ไม่ใส่น้ำแข็ง เพราะว่าไม่มีน้ำแข็ง นี่นะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้เครื่องปั่นตัวนี้นะคะ <laughs> ชุดอาหารเช้าของเราก็จะเป็น อะโวคาโด นม ตัวนี้นะคะ แล้วก็พระเอกของเราก็จะเป็น โปรตีนขาวตัวนี้นะคะ ทานได้ทุกคนเลยนะคะ ที่ อยากดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่เป็นคนที่ ป่วยหรือเป็นคนที่ต้องการที่จะ ลดน้ำหนัก หรือคนที่จะอยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ก็สามารถ ทานได้หมดเลยจ้า ลืมเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ มันจะแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็ถึงขั้นตอนนะคะ เอามาใส่ภาชนะที่เตรียมเอาไว้นะคะ ปุ๊บ เนื้อมันจะเป็นแบบมูสมูสมากเลย เนี่ย เนื้อจะเป็น smooth smooth มากเลยนะคะ เราก็เอาภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ใส่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ แบ่งกัน <laughs> ต้องแบ่งก่อนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนางกินคนเดียว คุณโรเบิร์ต นี่นะคะ โอ้โห เนื้อ smooth มากเลยค่ะ
The affluent countries would try to protect their borders against millions and millions who would be leaving the areas most severely affected. But the stresses
โอ้ยติดอยู่ข้างในอะเสียดายอะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจัดการทีหลัง อันนี้สำหรับคุณโรเบิร์ตนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้นางนะคะ ปิดไป แล้วก็สำหรับของคุณหญิงนะคะเสียดายอันนี้ ล้างหน่อย มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ จะขอบอกเลยว่า ประโยชน์ล้วนๆนะคะ เสียดาย ประโยชน์ล้วนๆคือ 100% ใส่น้ำใส่น้ำล้างนิดนึง บางที เราทานให้ร่างกายได้รับสารอาหารดีๆบ้างเนาะบางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าอยากจะดูแลร่างกายตัวเองเป็นแบบไหน อันนี้ของคุณหญิง วันนี้ก็ใส่ไป จะชิมให้ดูนะ
The flooding at New York's underground installations would only be the first in a series of catastrophic events.
ต้องใส่น้ำแข็งไปนิดนึงมันจะได้เย็นๆแต่ว่าอันนี้ไม่มีน้ำแข็งมันก็เลยดูแบบ อุ่
If sea levels then rose by 50 feet, the water would move into Times Square.
นๆ ตัวนี้นะ อร่อยมากค่ะ
Have seawater lapping around the roadway. New York City as we know it
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย